มาดูกันว่า Relax Gun จะถูกใจเหล่าคุณแม่หรือเปล่า
โอ้ย
โอ้โห
ผ่อนคลายดีค่ะ
โอ้โห
รีแลกซ์มากเลยค่ะ
สบายมากเลยค่ะ
แม่ชอบ Relax Gun นะคะ
เครื่องนวด Relax Gun ใช้ดีมากเลยค่ะ
มอบสุขภาพที่ดีในวันแม่ปีนี้ ด้วยปืนนวดพกพายี่ห้อ Relax Gun ของขวัญสุดคุ้มค่าที่คุณแม่สามารถใช้ได้จริงทุกวัน มีหัวให้เลือกถึง สี่ แบบ สามารถนวดกล้ามเนื้อได้ทุกส่วน Relax Gun ช่วยลดอาการเครียด อาการปวดเมื่อยในผู้สูงอายุ สามารถนวดเองได้ง่ายๆที่บ้านไม่ต้องไปที่ร้าน คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนครับ บอกลาความทรมานจากอาการปวดหลังปวดไหล่ โดยหัวแบบแรกเป็นหัวแบน สามารถใช้ได้กับทุกส่วนของร่างกาย เหมาะกับการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หัวแบบที่ สอง เป็นหัวแบบกลม ใช้กับกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เช่น แขน หลัง สะโพก ไหล่ ช่วยแก้ปัญหาออฟฟิศซินโดรม หัวแบบที่ สาม เป็นหัวกระสุนใช้กับข้อมือ ฝ่ามือ ข้อเท้า ช่วยให้กดได้อย่างแม่นยำตรงจุดมากยิ่งขึ้น และหัวสุดท้ายเป็นหัวตัวยูมีลักษณะโค้งเว้า เหมาะสำหรับกระดูกสันหลัง คอ บ่า และไหล่ Relax Gun ได้ออกแบบมาให้จับสะดวก ใช้งานได้ถนัด ชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C ได้ ใช้งานง่ายแค่กดปุ่มเดียว สามารถปรับความแรงได้ถึง สี่ ระดับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เครื่องนวดไฟฟ้ายี่ห้อ Relax Gun ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน สอง วัน จัดส่งฟรีเก็บปลายทางทั่วประเทศ Seven Home Zen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ